ต้องของหวานละป้า อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องเป็นเค้กลอดช่องละป้า หนึ่งคำแบบลูกคุณหนู อื้อหือลูก
อร่อยไหมแม่
ฉ่ำ ดูดิ
โอ้
อื้อหือ ความสุขคือ ได้กินอะไรที่อร่อยอร่อยมันคือความสุขที่สุด <coughs> อร่อยเนาะ ดูเนื้อมันดิ มีเงินให้ไปซื้อของกิน ระหว่างมีเงินให้ไปซื้อของกินกับผู้ชายหนูเอาอะไร
ผู้ชายค่ะ
ลูกทำไมแรงอ่ะ
ไม่ได้ของหนูไม่กินก็ได้นะแม่
<laughs> ลูกบอกให้แม่ว่าอะไรนะ ให้เอาเงินไปซื้อแหวนเพชร แล้วเงินหมดไปนอนวัดเอา เพราะเรามีวัดอยู่
ใช่แม่บอกว่าถ้าเกิดแม่ไม่มีข้าวกินหนูก็บอกว่าไปวัดค่ะขอหลวงพ่อ
วัดก็ยังมีข้าวกิน อ๋อลูกบอกแม่อย่างนี้
ใช่
ลูกบอกว่าให้เอาเงินในบัญชีไปซื้อกระเป๋ารองเท้าให้หมดเลย
<laughs>
แล้วก็ไปนอนวัดเอา เพราะว่าวัดยังมีให้นอนอยู่ เหนื่อยเลยอ่ะ พูดปุ๊บ อ๋อ โอเคเดี๋ยวแม่จะได้ไปซื้อของกินบ้าง
อุ้ยคำนี้แบบฉ่ำมาก
อื้อหือ แบบลูกคุณ
แม่จะกินหมดเลยเหรอ
กินหมดเลยไม่เหลือให้ใครสักคนละ อื้อหือ ทุกคน ดีมาก ทำงานเสร็จ อยากจะบอกว่า ทำงานหาเงินเยอะๆ เอาเวลาที่ไปหมกมุ่นกับเรื่องความรัก ไปหมกมุ่นกับ การหาเงินดีกว่า ดีที่สุดเชื่อหนู มีเงินเดี๋ยวผู้ชายมาเอง รวยด้วยตัวเองดีกว่า มีผัวรวย รวยด้วยตัวเองมันสะใจกว่า
แต่ แม่แต่ตอนนี้หนูอยากมีผัวรวย
ผัวรวย มันก็เงินเขาอะลูก สู้เงินเราไม่ได้ เงินเรามันใช้แบบสบายใจกว่า เชื่อแม่ ผู้ชายมันจะรักเราแค่แป๊บๆตอนที่ มันหวังอยากจะได้อะไรจากเราเท่านั้น เดี๋ยวเราหมดอะไรที่เขาอยากได้เราจะรู้สึกเป็นภาระ หาเงิน มีผัวรวยก็ดี แต่ว่าเราก็หาเงินเป็นของเราด้วย มีเงินเป็นของตัวเองสบายใจสุด เชื่อแม่ วันหนึ่ง เลิกกันไปละ เรามีเงินเราจะก้าวต่อได้
มีผัวรวยก็ดีค่ะแต่เรารวยเองดีกว่า
นั่นแหละ มันถูกต้องอย่างนั้นแหละ มีผัวรวยก็ดี แต่เรารวยเองมันสะใจกว่า มันดีกว่า เราสามารถเดินไป ในวันที่ไม่มีเขาอ่ะ เรายังสามารถไปต่อได้แบบสบายๆ เชื่อแม่ อย่าไปโฟกัสกับผู้ชาย เอาเวลาไปหมกมุ่นกับความรักมาหมกมุ่นกับการหาเงินดีกว่า มีเงินแล้วทุกอย่างดีหมด เชื่อแม่ ผู้ชายจะเข้ามาพร้อมเงิน ณ วันหนึ่งที่อายุ 30-40 มีเงินแล้วอ่ะ เราอาจจะรำคาญผู้ชายด้วยซ้ำ เราอาจจะไม่อยากมีความรักด้วยซ้ำ เพราะเรารู้สึกว่า พอเรามีเงินเราไปไหนแล้วสบายแล้วแบบเราจะไม่ค่อย อยากได้ความรักเราจะรู้สึกรำคาญมันเองด้วยซ้ำ
เหมือน เหมือนแม่โอใช่ไหมคะที่รำคาญผู้ชายอ่ะ
แม่ก็รำคาญเป็นแป๊บๆนะบางวันแม่ก็อยากมีผัวสัก2 ชั่วโมง อยากมีผัวแค่วันละ2 ชั่วโมงไม่อยากมีเยอะกว่านี้แม่รู้สึกรำคาญไม่ชอบนอนกับใคร เดี๋ยวมันนอนกลนอีกมันไม่อาบน้ำอีกนู่นนี่นั่นอีกวุ่นวายอีกแล้ว เราไม่ใช่คนสวยใครจะมาเอาเราลูกเอ้ยทุกวันนี้มี
แม่อยากมีแค่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงอะเนาะแม่เนาะ
<coughs> แม่อยากมีผัวแค่วันละ2 ชั่วโมง
เออแม่รักแค่นั้นแหละ
แม่รักแค่นั้นแม่ไม่ได้รักเยอะเท่าไหร่แม่รักเบาๆเอ้ย
นะ มือแม่เป็นไรอ่ะ
เอ้ย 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 แม่ก็แบบว่า
แม่มีพิรุธ
เอ้ย แม่ทำอะไรไม่ค่อยถูก เขินๆอันนั้นเล็กไปอันนี้ก็แล้วกัน
เออ
ถนัดมือกว่าทุกวันนี้แม่ก็เน้นช่วยตัวเองนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ใครก็ช่วยให้เราสำเร็จไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยตัวเอง
ช่วยอะไรแม่
ช่วยสร้างชีวิตช่วยอนาคตไงการชีวิตเราจะดีได้คือเราต้องช่วยตัวเองพึ่งตัวเองดีที่สุด
อ๋อเอาแต่มือแม่ไม่ใช่นะมือแม่
ใช่ ไม่ พึ่งตัวเองดีที่สุดคนเราเห็นปะขนาดมีเซ็กกันอะตอนที่เรา เริ่มจะมีอะไรกันใช่ไหมเราช่วยกันถอดเสื้อผ้าใช่ไหมแต่พอเราเสร็จกินต่างคนต่างได้ความที่ต้องการของตัวเองเสร็จกินแล้วอะต่างคนสุดท้ายก็ต้องใส่เสื้อผ้าต่างคนต่างใส่อยู่ดีเห็นปะสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเราทุกคนได้ผลประโยชน์จากกันและกันก็หันหลังใส่กันแล้วน้อยคนที่จะมาช่วยกันใส่เสื้อผ้าตอนแรกๆก็เปื้องช่วยกันเปื้องเห็นปะสุดท้ายเราต้องมาใส่เอง นี่แหละ ธรรมชาติแบบชีวิตจริงๆจริงๆนี่แหละเราต้องพึ่งตัวเองพึ่งได้ยาวๆพึ่งตัวเองพึ่งได้ยาวๆพึ่งตัวเองพึ่งได้ยาวๆอะไรนะ
เออแต่มือแม่มีพิรุธอยู่นะ มือแม่มีพิรุธอะ
แม่ช่วยตัวเองบ่อยๆช่วงนี้เพราะว่าแม่รู้สึกว่าไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเอง เรียนงุนก็ช่วยตัวเองจบๆไปหาเงินดีกว่ามีเงินแล้วผู้ชายเข้ามาเองเชื่อหนูลุงเขาบอกเขาอยากมีผัวลุงเขา อยากมีผัวตลอดเวลาลุงมานั่งสิเร็ว มานั่งนี่แล้วทุกคนถามหาลุง
นี่ค่ะ
คนสวยมานั่งตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะไปงานแต่งนะทุกคนเตรียมชุด3 อาทิตย์แล้ว ทั้งชุดทั้งอะไรลุงบอกว่าลุงอยากมีผัวดูแหวนเพชรลุงก่อน
เพชร
โอ้ยหัว
สีเล็บ
เตะตามากค่ะ
สีเล็บลุงมาดูเล็บลุง เหมือนตีนไก่อยู่ด้วยนี่
กินไก่ทอด
ทุกคนนี่50แล้วยังแข็งแรงอยู่เขาก็จะบอกว่าเขาอ่ะไม่สวยแล้วเขาอย่างนั้นหนูก็บอกว่าเขาสวยเขาแข็งแรงดีแล้วเขาเป็นคนสวยเขาอดีตเขาเคยสวยมากเขาเป็นนางงามมีมงนะ
เออ
แห่งหมู่บ้านหนองหินฮีลุงเป็นนางงามหมู่บ้านหนองเลียงหินฮี
บ้านหนองฮี
กินขนมหวานย้อมใจเดี๋ยวลูกจะป้อนให้กิน
อื
คิดถึงไหมคิดถึงหนูไหมไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
ถึง
เออป้อนป้อนป้อนฝึกไว้เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตลุงแก่มาหนูได้ป้อนลุงแบบนี้แน่ๆเพราะว่าเดี๋ยววันที่ลุงลุกจากเตียงไม่ได้อ่ะหลานม่าหนูหวังผลประโยชน์จากลุงเพราะว่าทรัพย์สมบัติลุงต้องอยู่กับหนู
อืม
ใช
อืม่
นี่แหละกระเทยตายกระเทยเกิด
ก็มีแค่บ้านหลังเดียว รถสองคัน
ที่ดินอีกล่ะ
ที่ดินก็แค่ 10 ไร่
ที่อุบลอีกเออแล้วหนูต้องให้ยกให้หนูกี่ไร่ ที่อ่ะบ้านต้องให้หนูนะ
ต้องไปไถ่ออกจากธกส
<laughs> หนูจะได้เอาไปเลี้ยงผู้ชายต่อ
ตอนนี้ ที่อยู่ที่ธกส
เตรียมชุด ไปงานแต่งห้อยเต็มมือเนี่ยเห็นปะคุยแชทกับผู้ชายทุกคน นัดผู้ชายแล้วนัดผู้ชายแล้วหนึ่ง โอเด็วันนี้แม่จะเปิดซ่องแม่จะเปิดซ่องอะไรนะหอบุพชาติ
เออ
นี่คือดอกไม้งามและราคาแพงที่สุดจากหอบุพชาติ นัดผู้ชายวันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะลุงซ่องของลุงเปิดแล้ว
เปิดรับแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
ลุงว่าง2 ทุ่มนะคะ
หลัง2 ทุ่มไปแล้วค่ะ
ถึงจะได้เจอกันค่ะ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ลุงเขารับงานดูดอย่างกลางคืนรับงานดูดกลางวันเป็น
ล่าสุดนะแม่มีผู้ชายทักมาตอนตี
นะ
3มาขอดูตูด
เออ ขอดูตูดลุงบอกว่าไม่ได้ดูอ่ะดีแล้วเป็นบุญอย่าไปดูเลย บอกว่าผู้ชายเป็นบุญมากที่ไม่ได้ดูตูดลุง
แม่เชื่อไหมพอเขาได้ดูไปอ่ะ
เออ
เนี่ย6 โมงเย็นแหละยังไม่ได้นอนเลย
เออ รอ ภาพติดตาเหรอก็จะรู้โตนลูกชาย สงสารผู้ชายแท้ๆลุงมาเล่าให้พวกนี้ฟังเหรอดูดิ ทำไมลูกๆเอา
น้อง
มายศลุง
น้องมันปิดเทอมแล้วมันก็กลับบ้าน
ระวังเธอโดนตำรวจจับนะชอบกินเด็กเนี่ยชอบกินอายุ17 18กางเกงน้ำเงินเกงฟ้าเกงเขียว
แล้วเนี่ย ใช่แล้วผู้ชายทักมาอีกนะ
เออ
พรุ่งนี้จะไปทำบุญ
เออ
อยู่ไม่ได้
เออเพราะภาพติดตามันหลอน
<laughs> ใช่
มันมีอันนี้หรือเปล่ามันมีติ่งติ่งติดไปด้วยหรือเปล่าตอนถ่ายตูดให้ผู้ชายดูนิสัยไม่ดีเนี่ยแก่แล้วพักบ้างเข้าวัดเข้าวา บอกให้ช่วยไปก่อนช่วยตัวเองไปก่อน
พระ
ฮะพูดกัน
พระไม่ให้เข้า
หรอ
ใช่
เฮียนเหรอ
เพราะว่าไม่เนน <laughs> กลัวเนน
กวนเลย
เจี๊ยบเข้าวัดไม่ได้นะเนนสึกหมดเลย
กลัวเนน อืม
เนนก็จะเจ้าอาวาสก็จะไม่อยู่แล้วเจี๊ยบเข้าอ่ะ
เนน ช่วง บวชภาคฤดูร้อนไม่ให้ไปเลย
เออ หรอ
สงกรานต์ก็ไม่ให้ลุงเข้าวัดบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เนนเยอะช่วง เนนมาบวชฤดูร้อนไง
เออ เออ
เออก็ไม่ให้ลุงเข้า
เป็นตุเป็นตะ
โอเคเป็นเรื่องเป็นราวบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้
บ๊ายบาย
<laughs>